แมนช็อปโนหนึ่งเรื่องเติมเกม ROV ปรับลดราคาครั้งใหญ่ถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin คูณ 2 ทุกการเติม 100 บาท รับเงินคืน 2 บาทนำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดได้ถึง 25%ต่อการซื้อ เช่นเติมเกม 1,000 บาทลดทันที 250 บาท มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมคุ้มเติมปุ๊บเข้าทันทีต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลยเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขายและเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อนย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับบอกเลยว่าวันนี้กิจกรรมใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 300 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ด้วยนะครับกดไลค์เนี่ยไม่เสียตังค์นะครับเสียเวลาแค่นิดเดียวนะครับกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากดูคลิปเก่าด้วยนะครับก็ลงไว้หลายคลิปมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรีวิว skin ใหม่ล่าสุดนะครับอย่างน้องอีลินแล้วก็อ้อยนะครับรวมถึงกิจกรรมล่ามณีแลก skin นะครับและสุ่ม skin ของ Violet Anime ผมรีวิวไว้ให้หมดแล้วนั่นเองนะครับก็สามารถตามไปดูได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะวันนี้ก็มีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตกิจกรรมสายฟรีที่รับได้ทุกคนยกเซิร์ฟกันก่อนแล้วกันนะครับผมนะมีด้วยกันทั้งหมด 2 กิจกรรมนั่นเองนะครับที่รับได้แน่นอนนะครับผมนะมีทั้งฮีโร่แล้วก็ skin นั่นเองนะครับในรอบนี้เนาะโอเคครับผมนะก็มาพูดถึงกิจกรรมแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นแจกฟรีฮีโร่ใหม่ชาลอตนั่นเองนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับใครที่อยากจะใช้เหรียญตัวเองนะครับอย่างเช่นผมมี 700,000เนี่ยผมขี้เกียจทำภารกิจนะครับผมก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าหลังจากการจบภารกิจตัวนี้แล้วนะครับผมนะฮีโร่ใหม่ตัวนี้จะมาเปิดขายนั่นเองนะครับเราก็ค่อยเอาเหรียญไปซื้อก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าไม่ต้องกลัวเนาะส่วนใหญ่ฮีโร่ใหม่เนี่ยเขาแทบจะแจก 100% แล้วนะครับแต่มันก็ยังสามารถซื้อได้อยู่สำหรับบางคนที่แบบไม่อยากทำภารกิจนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเหรียญมันน้อยใช่ไหมทุกคนนะก็สามารถทำภารกิจตรงนี้เพื่อรับฟรีได้ก่อนนั่นเองนะครับผมนะโอเคกิจกรรมก็ง่ายๆ ตามสไตล์การแจกฮีโร่อยู่แล้วนั่นเองนะครับก็นี่ครับผมนะมี login รายวันนะครับผมนะได้แบบนี้นะครับเราจะได้เป็นกุหลาบอัศวิน 6 อันนะครับจำนวนการเข้าร่วมหมด 5v5 หรือจานดับนะครับผม 1 เกมเนาะได้เป็น4อันนะครับผมนะแล้วก็มีเล่นเกมหมวดจัดอันดับหรือ 5v5 เนี่ยลบครบ 5 เกมนะครับได้ 15 แล้วก็ login สะสมต่อเนื่องเนี่ยได้ 10 3 วันนะครับแล้วก็ login สะสมต่อเนื่อง 7 วันเนี่ยได้ 15 นะครับแล้วก็นี่นะครับเขามีพิเศษอันบนสุดนะครับก็คือ login วันที่ 4 พฤษภาเนี่ยวันเดียวเนี่ยเราได้เลยนะครับ 75กุหลาบตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งภารกิจตรงนี้นะครับเราใช้แค่ 85 กุหลาบนะครับผมนะกุหลาบอัศวินเนี่ยเราสามารถรับฮีโร่ใหม่ชาลอตตรงนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับก็แสดงว่าใครที่ขี้เกียจทำภารกิจกันอีกเช่นเคยนะครับเราแค่ มา login นะครับวันเดียวเนาะในวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับก็สำหรับตัวนี้ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับก็ทำก็ได้นะครับผมไม่ทำก็ได้จะเอาเหรียญไปซื้อก็ได้เหมือนกันเลยครับแต่ฮีโร่ใหม่ก็ใช้ประมาณนี้นะครับก็ตัวนี้มีแจกกล่องเป็นกล่องทองนะครับมีกุหลาบมิตรภาพนะครับแล้วก็นี่นะครับเป็นอีโมจิชาลอตสับสนถาวรนะครับแต่อีโมจินี้ค่อนข้างดีเนาะก็ใครที่อยากได้ก็ต้องทำภารกิจกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็มีลูกแก้วแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นฮีโร่ใหม่ชาลอตตัวนี้นะครับนี่โมเดลมาแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกันก่อน นี่ตัวนี้เขาบอกว่าจะเป็นคู่แข่งฟอเรนของฟอเรนติโนดูซิว่าใครจะเหนือกว่าใครนั่นเองนะครับผมนะเห็นคนเขาบอกว่าปราบฟอเรนติโนมากันเยอะแล้วแหละแต่ไม่เคยเห็นมีใครปราบกันได้แบบอยู่หมัดนะครับฟอเรนเปิด ulti โดนทีเดียวนี่ก็แทบจะไม่ต้องสู้กันแล้วนะครับแต่อย่างว่าน่ะฮีโร่มันก็ต้องมีความเก่งของแต่ละตัวนะครับแต่ฟอเรนมันเก่งไปจบ <laughs> นี่นะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับฮีโร่ใหม่ตัวนี้ได้ป้ายประกาศใหม่เป็น SNK ตรงนี้ด้วยนะครับโคตรเท่เลยนะครับผมนะโอ้โห จะมาพร้อมกับ skin ใหม่ของเรียวมาด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะโมเดลไม่มาหรอกเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตที่หลังแล้วกันนะครับสำหรับ skin ใหม่เรียวมาอันนี้ก็จะเป็นฮีโร่ใหม่ฟรี1ตัวนะครับที่สามารถรับได้นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ GM เขาได้เปลี่ยนกิจกรรมเช็คชื่อกิจกรรมแบบใหม่มานั่นเองนะครับผมนะก็เป็นฮีโร่และ skin ตัวใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นการ login ครบ 20 วันก็รับตราอัญเชิญฮีโร่ตรงนี้ไปได้ทันทีถาวรเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับผมตามนี้เลยนะครับก็จะมี skin ของลิกเตอร์นะครับ skin ของแก๊กนะครับผมแล้วก็ฮีโร่ถาวรเนี่ยมี2ตัวนะครับมีของนาคอสแล้วก็ลอเรียวนั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้ใครขาดตัวไหนก็สามารถมารับภารกิจตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนั่นเองครับแต่กิจกรรมเช็คชื่ออย่างน้อยให้ทุกคนกดมาตรงนี้นะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องมาเช็คชื่อในหน้ากิจกรรมเท่านั้นเนาะกดมาตรงนี้แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดเลยกิจกรรมเช็คชื่อแบบนี้แล้วก็กดคลิกไปมันก็จะ login เช็คชื่อให้เราอัตโนมัติเป็นปกติเลยนั่นเองนะครับผมนะก็นี่อย่าลืมมารับฟรีกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้ครับผมนะก็คือจะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถรับฮีโร่แล้วก็ skin นะครับได้ฟรียกเซิร์ฟนั่นเองนะครับโอเคครับผมแล้วก็วันนี้นะครับก็มีภารกิจเข้ามาใหม่อีกหนึ่งกิจกรรมนั่นเองนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมเป็นนี่แชร์ความทรงจำรับรางวัลฟรีทุกคนจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะหรือว่าทุกคนจะมาเข้าตรงหน้ากิจกรรมง่ายๆแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมแชร์ความทรงจำรับรางวัลฟรีนี่เป็นหน้าต่างกิจกรรมแบบนี้นะครับในนี้นะครับนี่ทุกคนแชร์คำทำนายรับของขวัญฟรีมากมายนะครับการันตีแน่นอนเนี่ยอีโมจิที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับได้รับ skin ของ Ultimate ฟรีอีกนะครับผมนะ skin Ultimate ก็จะมีตามนี้ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยกดเข้ามามันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราดูภารกิจก่อนแล้วกันนะครับนี่กติกานะครับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่1 10 โมงจนถึงวันที่ 6 นะครับผมนะตอนตี 4นั่นเองนะครับตี 4:59 เนาะผู้เล่นเนี่ยสามารถแชร์คำทำนายที่ได้รับจากกิจกรรมเพื่อรับสิทธิ์ในการลุ้นรับ skin Ultimate ฟรีนะครับผมในแต่ละวันผู้เล่นสามารถแชร์แล้วก็สุ่มของรางวัลเนี่ยได้วันละแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับโดย
โดยโอกาสสุ่มเนี่ยจะ refresh ทุกวันตอนตี 5นั่นเองนะครับก็รวมแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเราจะสามารถลุ้นฟรีสุ่มฟรีตัวนี้ได้ทั้งหมด 5 ครั้งนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครดวงดีเนี่ยก็อาจจะได้ skin ultimate สัก 5 ตัวเลยนะครับแบบนี้ <laughs> จะได้ป่าวะโอเคครับผมแล้วก็ของรางวัลใหญ่มีดังนี้นะครับเป็น skin ultimate ทั้งหมดเลยนะครับผมนะ1ครับผมนะเป็น skin ของลิกเตอร์นะครับ2ครับผมเป็น skin ของเทวนาส3นะครับเป็น skin ของ ลิเลน่านะครับ4นะครับผมเป็น skin ของคาเฟนี่นะครับผมก็คือ4 skin ตามนี้เลยนะครับนี่เทลลิกเตอร์คาเฟนี่ลิเลน่าตามนี้เลยได้เลยนะครับโอเคครับผมนะส่วนวิธีการเล่นนะครับผมนะก็นี่นะครับคลิกเพื่อเริ่มคำทำนายนะครับผมนะกดตรงนี้ไปได้เลย แล้วก็นี่อันที่2นะครับแชร์คำทำนายที่ได้รับนะครับผมนะเพื่อรับสิทธิ์ในการลุ้นรับของรางวัลนะครับผมนะนี่ตามนี้นะครับฟรีมากมายนะครับแล้วก็มีรางวัลมากมายกำลังรอคุณอยู่ชวนเพื่อนมาร่วมคำทำนายกันปกติ เราสามารถดูของรางวัลได้ก่อนเลยได้เลยนะครับอันแรกครับผมนะเป็นเพชร100 ชิ้นนะครับอันที่2เป็นกล่องทองนะครับอันที่3เป็นอีโมจิพี่น้องไม่ทิ้งกันนะครับอันที่4นะครับเป็นความสัมพันธ์แห่งดวงดาวนะครับอันสุดท้ายนะครับเป็นกล่อง skin ขั้นสูงนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดผมบอกเลยนะถ้าเกิดสุ่มไปแล้วแล้วมันหายไปเนี่ยผมบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะอย่างน้อยมันการันตี skin ultimate แน่นอนได้เลยนะครับแต่ก็ต้องมาดูนะว่าสุ่มแล้วมันหายไปหรือเปล่านะครับโอเคเริ่มคำทำนายที่1ครับผม นี่อะไรเนี่ยยินดีด้วยคุณได้รับอะไรเนี่ยวันนี้ลงแบบคู่จะมีโชคไปด้วยกันไปได้ไกลอย่ารอช้าได้เวลาหาคู่หูแล้วนะครับผมนะนี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดอะไรเดี๋ยวแสดง อันนี้ไม่ต้องก็ได้อ่ะแค่นี้ได้เหรอฮะแค่นี้เราได้แล้วเหรอแป๊บหนึ่งนะทุกคน หรือว่าเราต้องแชร์ไปเลยมันถึงจะได้โอเคครับตอนนี้ผมก็แชร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่แบบนี้อ๋อนี่ไงแชร์สำเร็จแล้ว โอเคอ๋อนี่พอเรากดแชร์ปุ๊บของรางวัลเด้งมาแบบนี้เลยนะครับก็แสดงว่าเราต้องแชร์ก่อนนะทุกคนนะเนี่ยกดแชร์อย่างเงี้ยทุกคนสมมติว่ามันขึ้นภารกิจมาตรงแบบเมื่อกี้ใช่ไหมเรากดแชร์ทั้งหมดเนี่ยเราจะแชร์ไปไหนก็ได้ LINE Facebook IG นะครับแต่แชร์ไลน์เนี่ยมันก็จะสะดวกหน่อยนะครับพอเราแชร์เสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งหน้าต่างรับรางวัลมาแบบนี้นะครับให้เรากดรับแบบนี้ได้เลยนี่ โอ้โหเด้งมาแบบนี้เลยเหรอ เป็นเมื่อกี้ผมได้เป็นความสัมพันธ์แห่งดวงดาวมานั่นเองนะครับและของรางวัลนะครับไม่หายด้วยนั่นเองนะครับแสดงว่าเราก็จะต้องมาลุ้นกันตัดไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจอันที่1แล้วนะครับยังไม่เปิดให้ทดสอบหน้าถัดไปก็แสดงว่าวันถัดไปก็จะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะเขาก็จะมีบอกนะครับ5/1คือตอนนี้เราทำได้1แล้วต่อไปก็จะเป็น5/2 5/3 5/4แล้วก็สุดท้าย5/5นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับใครสุ่มไปแล้วนะครับได้รางวัลอะไรบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดนในครับผมนะโอ้โหนี่เห็นไหมทุกคนเราสามารถดูได้ด้วยนะว่าเราได้ของรางวัลอะไรนะครับแบบนี้เลยนะเดนนะครับนี่ประมาณนี้นะครับใครได้อะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบเนี่ยให้คอมเมนต์คำว่าโคตรร้อนนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.